ทำไมมึงถึงชอบกูอะ
โอ้มึงนี่
เอาจริงผมหาคนบ้าอยากได้คนบ้าฮาๆแต่ตอนนั้นซาร่าโฮเลอร์ไม่ว่าง เราก็มองแล้ว
มึงไม่ได้คนบ้าแล้วนะ
ได้อะไรมา
คน
เขาเรียกคนครบเครื่อง คนครบเครื่องแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเขาก็เลยชวนเขา
ยังมีอะไรที่มึงต้องเรียนรู้ความเหรอมึงนี่ตัว
แล้วนะ
ก่อนเข้าวงการไม่ได้เป็นอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่รู้นะไม่รู้นะ คุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวนะเรียกพ่อแม่ว่าอะไรนะ
คุณพ่อคุณแม่
หน้ามึงไม่ควรค่ะ
วงการทำให้ผมเป็นแบบนี้
ตอนนี้วงการขอออกจากมึงแล้วนะ
ชอบอะไรในตัวพี่นิ
ความแมนจริงใจ
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาแล้วก็ผมสบายใจเวลาแบบอยู่กับเขาอ่ะเขาจะพูดตรงๆอ่ะผมไม่ชอบแบบอยู่กับใครแล้วแบบใส่หน้ากากผมเหนื่อยแล้วอ่ะ
มึงก็อยู่กับกูไม่ได้แล้วล่ะ อะไรที่ไม่ชอบมันเลยแบบ นิสัยอย่างเงี้ยแม่งรำคาญ
บางจังหวะไปเยอะเหมือนกันสมอง